เสียงกลองยามเย็นดังแว่วจากศาลาวัด ปะปนกับเสียงจักจั่นร้องระงมทั่วหมู่บ้าน บ้านหนองผือ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาเขียวขจี ที่นี่มีบ่อน้ำเก่าแก่ ตั้งอยู่กลางป่าละเมาะ ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนขุด แต่คนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันมาว่า บ่อนี้มีเจ้าที่เฝ้าอยู่ หากใครทำไม่ดีจะพบเคราะห์ใหญ่ มีอยู่ปีหนึ่ง ฝนแล้งจัด น้ำในคลองแห้งขอด ชาวบ้านต่างแห่กันไปตักน้ำจากบ่อนั้นมาใช้ เพราะเป็นบ่อเดียวที่ยังมีน้ำใสสะอาดเหมือนเดิม ชาวบ้านเชื่อว่า เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง วันหนึ่ง ไอ้สินชายหนุ่มใจกล้าแต่หัวดื้อเกิดความโลภเขาแอบคิดว่าถ้าขุดบ่อนี้ลึกขึ้นอีก น้ำจะยิ่งเยอะขายได้อีกหลายบาท แม้คนแก่จะเตือนว่า อย่าไปแตะบ่อเด็ดขาด เดี๋ยวจะเจอดี แต่สินไม่ฟัง คืนหนึ่งเขาแบกจอบเข้าป่า ตั้งใจจะขุดขยายบ่อเอาน้ำไปขาย ทันทีที่จอบแรกกระทบขอบบ่อ ลมแรงก็พัดมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เสียงแผ่วเบาราวคนกระซิบดังขึ้นจากในบ่อ ผู้ใดแตะต้องที่ของข้า สินสะดุ้งแต่ยังฝืนขุดต่อ จู่ๆดินตรงขอบบ่อก็ถล่ม สินตกลงไปในน้ำดำมืดก่อนจะหมดสติไป รุ่งเช้า ชาวบ้านออกตามหา พบสินนอนอยู่ริมบ่อ เสื้อผ้าชุ่มน้ำ หน้าซีดเผือด พูดไม่ได้เป็นวันๆ หลังจากนั้นไม่นาน เขาล้มป่วยแปลกๆ ไม่มีหมอคนไหนรักษาหาย ต้องให้พระอาวุโสไปทำพิธีขอขมาที่บ่อ จึงอาการดีขึ้น สินกลับตัวเป็นคนดี ตั้งแต่วันนั้นเขาเฝ้าบ่อไม่ให้ใครล่วงเกินอีก ชาวบ้านจึงยิ่งศรัทธาในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมากขึ้น จนถึงทุกวันนี้ เวลาชาวบ้านผ่านบ่อนั้น ยังคงไหว้และเอ่ยคำขอขมาเบาๆ เพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้าที่เจ้าทาง และเตือนใจกันว่า อย่าโลภเกินไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสำหรับคนที่ไม่เคารพ